อยากจะเน้นหุ้นสองตัวคือ CPALL จะมีรายได้สูงขึ้นปีนี้ค่าใช้จ่ายจะลดลง margin สูงขึ้น
ค่ะ พอดีเลย เออ
หุ้นตัวที่สองที่เล็กกว่าคือ
ค่ะ
WHA ธีมที่เราคิดว่าน่าสนใจที่สุดของปีนี้คือเรื่อง EV เรื่องรถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
รับเงินเข้าบัญชีไปเลย 50 บาท เพียงเปิดบัญชีลงทุน EDGE บนแอปพลิเคชัน KKP Mobile และกรอกโค้ดนี้
จับเข่าคุยหุ้น เจาะลึกการลงทุนหุ้นไทย พร้อมโพยหุ้นแนะนำประจำเดือน
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ก็เข้าสู่การประกาศผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนนะคะของไตรมาส 4 แล้วก็ปี 2023 นะคะหลายๆท่านอาจจะคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะซื้อหุ้นอะไรดีลงทุนยังไงดีช่วงนี้วันนี้นะคะเรามีกลยุทธ์การลงทุนปี 2024 มาฝากกันพิเศษมากเลยแล้วถ้าคุณผู้ชมดูแล้วสนใจจะซื้อหุ้นตัวไหนนะคะทำได้ง่ายๆเลยผ่านทางแอป KKP Mobile นะคะผ่านการเปิดบัญชี EDGE ค่ะลองเข้าไปดูได้เลยมีฟีเจอร์เจ๋งๆเพียบเลยค่ะวันนี้มาพบกันเลยนะคะกับนักกลยุทธ์ของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรค่ะคุณ Daniel Fineman ค่ะคุณแดนคะขอบคุณที่มาในรายการวันนี้นะคะก่อนอื่นถามเลยว่า top pick ปีนี้ของคุณแดนมีตัวไหนยังไงบ้างคะ
อยากจะเน้นหุ้นสองตัว
ค่ะ
ตัวหนึ่งเป็นตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเล็ก
อืม
ตัวใหญ่ที่อยากจะ แนะนำคือ CPALL
ค่ะ อ๋อ
CPALL จะมีรายได้สูงขึ้นปีนี้เพราะว่านักท่องเที่ยวกำลังกลับมาโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม อ่า
นักท่องเที่ยวจากจีน
ค่ะ
รายได้จะดีขึ้น ในเวลาเดียวกันค่าใช้จ่ายจะลดลงเพราะว่าสำหรับ
อืม
CPALL 15% ของค่าใช้จ่าย SG&A
อืม อืม อืม
มาจากค่าไฟแล้วปีนี้ค่าไฟจะลดลง
อ่า ค่ะ
อย่างนั้นรายได้สูงขึ้น
อา
ค่าใช้จ่าย
ลดลง
ลดลง margin สูงขึ้น
พอดีเลย อา
หุ้นตัวที่สองที่เล็กกว่าคือ
ค่ะ
WHA
อา
ธีมที่เราคิดว่าน่าสนใจที่สุดของปีนี้คือเรื่อง EV เรื่องรถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
ซึ่งการยอดขายของรถยนต์ไฟฟ้ากำลังสูงขึ้นแบบไม่น่าเชื่อ
เยอะมาก ใช่
ถ้าดูปี 22 คศ
ค่ะค่ะเออ
22 แทบจะไม่มีเลยในประเทศไทยแต่ปีที่แล้ว
อืมใช่ๆ
Market share สำหรับรถยนต์ส่วนตัว
อืม
สูงขึ้นถึง 18%
ค่ะ
หุ้นที่เราคิดว่าเป็น winner
อืม
อันดับที่หนึ่งของตลาดหุ้นไทย
ค่ะ ค่ะ
คือ WHA เพราะว่า
อื ม
WHA ขายที่ ให้ผู้ประกอบการ
บริษัท อ่า ผลิตรถ
จากจีนที่ผลิต
ค่ะ
EV ที่เมืองไทย
อืม อืม
อันนี้เราคิดว่าเทรนด์นี้แนวโน้มนี้
อืม ก็ไปได้ต่อเนาะ
ก็ไปได้
เออทั้งปี
ต่อเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะใช่อืมโอเคเลยทีนี้เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยได้ยินพูดเยอะมากว่าแบบตลาดหุ้นไทยคือ PE สูงนะคะราคาหุ้นเราแพงอย่างเงี้ยแต่อ่านจาก report คุณแดนแล้วคุณแดนเหมือนไม่เห็นด้วยนะเอออันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นเรื่องจริงที่ PE ของปีนี้แพง
อืม
ถ้าใช้กำไรของปีนี้
ค่ะ
ตลาดหุ้นไทยดูแพง แต่เราไม่น่าจะเน้นเรื่องกำไรของปีนี้
อืม
เพราะว่าปีนี้กำไรกำลังตกต่ำแบบ
อืม อืม
มัน depressed
อ่าอ่า
เราน่าจะมองว่ากำไร อีก2 ปีอีก3 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง
อืม
แล้วถ้าใช้กำไรของ
อ๋อ
อีก2 ปีตลาดหุ้นไทยดูถูกมาก
ค่ะ อ๋อโอเคโอเคเพราะฉะนั้นก็คือต้องดูมองไปในอนาคตแหละว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนจะดีขึ้นใช่ไหมคะทีนี้เนี่ย ในรายงานคุณแดนก็ยังมีพูดถึงตัว EPS นะคะ earnings per share หรือว่ากำไรต่อหุ้นเนี่ยว่าที่ต่ำเนี่ยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าเป็น cyclical issues นะคะหรือว่าวงจรเศรษฐกิจ มากกว่าที่จะเป็นเรื่องของ structure หรือว่าโครงสร้างของประเทศ ตรงนี้เนี่ยคุณแดนขยายความได้ไหมคะว่ามันตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
มันเป็นเรื่องจริงที่ประเทศไทยมี structural problems
อ่า
เรื่อง demographics
aging society ล่ะคนอายุสูงสูงอายุ
aging society เรื่องการแข่งขันกับจีนใน
ค่ะ
ตลาดส่งออกหรือแม้แต่ตลาดภายใน
อืม
แต่ใน2-3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดกลับมา ปัญหาหลักไม่ใช่เรื่อง structural issues มันเป็น
อืม
เรื่อง cyclical
อืม
เรื่องที่นักท่องเที่ยวลดลง เรื่องที่ การส่งออกลดลงซึ่งเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลก
อืม โลกอืม
เรื่องที่รัฐบาล การใช้จ่ายลดลงปีที่ผ่านมาเรื่องการเมือง
อ่า ค่ะ
เพราะว่า
อืมอืม
การออกงบใหม่
อืม
มันช้า
กัญชาใช่ค่ะ
เรื่องดอกเบี้ยด้วย ตอนนี้ดอกเบี้ยสูงมาก
อืม
แล้ว ถ้าแบงก์ชาติเริ่มลดดอกเบี้ย มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
อื มอืมอืมซึ่งเรามองว่าเขาน่าจะเริ่มลดดอกเบี้ยกันกลางปีใช่ไหมคะในปีนี้
กลางปีซึ่งพอดีรัฐบาลคงเริ่มใช้จ่ายมากขึ้นด้วย
อืม อ่า
เพราะว่ารัฐบาลกำลังออกงบใหม่
ด้วย อ่าโอเคเพราะฉะนั้นคุณแดนมองแล้วทั้งปีเนี่ย2024เนี่ยตลาดหุ้นไทยน่าจะเป็นยังไงบ้าง
มันแล้วแต่ว่าเราคุยเรื่องครึ่งแรกหรือครึ่งที่สองครึ่งแรก
อ่า อืม
ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่มี catalyst
อ่า
แต่เราคาดว่าประมาณเดือนมิถุนา
เออ
แบงก์ชาติน่าจะเริ่ม
ลดดอกเบี้ยอ่าค่ะ
ลดดอกเบี้ย ซึ่งจะเป็น catalyst ให้ตลาดหุ้นไทย perform ดี
อืม
แล้วหลังจากปีนี้
อืม
เราคิดว่ากำไรจะเริ่มฟื้นตัว ซึ่งจะทำให้ตลาดหุ้นไทยเป็นตลาดที่ดีของภูมิภาคเอเชียสำหรับ
อืม อืม
ปีหน้า
อืมปีหน้าก็คือมุมมองอีก2-3ปีที่คุณแดนมองอยู่ว่าก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่เรามองว่าตลาดหุ้นไทยเป็นตลาดที่มีศักยภาพในการเติบโตกำไรมากกว่าประเทศเพื่อนบ้าน
อืม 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 อื
ในภูมิภาคเอเชีย
ม อืม โอเคขอบคุณนะคะคุณแดนสำหรับการมาในวันนี้นะคะก็ได้ฟังแล้วนะคะกลยุทธ์ ตลาดหุ้นในปีนี้ว่าเป็นยังไงบ้างหุ้นตัวไหนที่คุณแดนมองว่าน่าสนใจนะคะอาทิตย์หน้ากลับมาพบกับรายการใหม่ค่ะอาทิตย์นี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รับบทวิเคราะห์เจาะลึกหุ้นไทยสุด Exclusive เพียงดาวน์โหลดและลงทุนผ่านแอป KKP Mobile ลงทุนกันได้เลยนะคะ เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile